นิยายเสียงเรื่อง ภรรยาผมดีเกินไปแล้ว คุณหมอคะ คุณนายไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ทำไมถึงยังไม่ฟื้นอีก จากผลการตรวจผู้ป่วย นอกจากแผลที่ผิวหนัง มีเพียงขาซ้ายที่ร้าวเล็กน้อย ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไร น่าจะฟื้นเร็วๆนี้ละครับ ถ้าคุณนายฟื้นขึ้นมา สามารถกลับบ้านได้เลยไหม ไม่ต้องนอนพักโรงพยาบาลได้ไหมคะ ถ้าผู้ป่วยยืนยันจะไปพักฟื้นที่บ้าน ก็ทำได้ แต่ต้องระวังขาให้ดีนะครับ อย่าให้โดนน้ำ และอย่าให้กระแทกโดนอะไรด้วย ต้องพักฟื้นให้ดีๆนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ ถังถังเงี่ยหูฟังบทสนทนาของทั้งสองคน แต่ยังคงหลับตาไม่กล้าลืมตาขึ้นมา แม้แต่ลมหายใจของเธอยังผ่อนเข้าออกอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเธอฟื้นจากสลบแล้ว เมื่อการสนทนาของสองคนจบลง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าห่างออกไป และผู้ชายที่คุยอยู่ก็ดูเหมือนจะหายไปแล้ว เหลือเพียงผู้หญิงคนเดียวในห้อง เฮ้อ ไม่หยุดก่อเรื่องสักที ตั้งแต่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้มา มีแต่เรื่องโชคร้าย ไม่รู้คุณผู้ชายคิดอะไรอยู่ในตอนนั้น ไอ้ยา ตายแล้ว เมื่อผู้หญิงคนนั้นบ่นไปสักพัก ก็ไม่รู้ว่าเธอนึกอะไรขึ้นได้ เธอจึงรีบวิ่งออกจากห้องไป หลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่รอบๆ ถังถังก็กล้าที่จะค่อยๆลืมตาขึ้น สิ่งที่เธอเห็นตรงหน้า เป็นห้องสี่เหลี่ยมสีขาว บนเพดาน มีกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสติดอยู่บนเพดาน มีแสงไฟออกมา ถังถังสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆจ้องไปมองรอบๆห้อง ยิ่งเธอมองเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระวนกระวายใจ หัวใจก็ยิ่งฝ่อลง ทำไมที่นี่มันแปลกๆนัก เธอไม่เคยเห็นอะไรมากมายอย่างนี้มาก่อน ทั้งผู้คน เสื้อผ้า ก็ดูแปลกตาเธอ ผู้ชายที่นี่ตัดผมสั้นจนสั้นมาก ส่วนผู้หญิงไว้ผมแปลกๆ มันพองๆยังไงก็ไม่รู้ เธออยู่ที่ไหน เห็นชัดว่าเธอน่าจะตายแล้ว น้องสาวผลักเธอตกน้ำ หลายคนก็มองเห็นว่าเธอตกน้ำ แต่ไม่มีใครมาช่วยเธอเลย แม่นมคนเดียวที่รักเธอก็ถูกไล่ออกจากบ้านไปแล้ว จะไม่มีใครมาช่วยเธออีก เธอเองก็เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ เธอจึงเลิกดิ้นรน และปล่อยให้ตัวเองจมน้ำลงไป เธอหวังว่าเธอจะได้พบกับแม่ที่อยู่ใต้ดินของเธอ และสัมผัสกับความรักของแม่อีกครั้ง เธอควรอยู่ในโลกยมโลก แต่ทำไมเธอถึงมาที่นี่ นี่คือยมโลกหรือเปล่า ไม่ ไม่น่าจะใช่ ถึงเธอจะไม่รู้ว่าภายนอกเป็นอย่างไร แต่เธอก็มั่นใจว่าที่นี่ไม่ใช่ยมโลกแน่นอน เธอมั่นใจว่านี่คือโลกของสิ่งมีชีวิต ทุกคนที่เธอเห็นก็มีชีวิตอยู่ ไม่ใช่โลกใต้พิภพที่มีคนตาย ถังฐานเริ่มสับสนมากขึ้น เธอหยิกแขนของเธออย่างแรง และเธอก็เกือบจะร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แสดงว่าเธอไม่ได้ฝันไป ทุกสิ่งตอนนี้เป็นจริง ถังฐานไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก้มศีรษะลงโดยไม่รู้ตัวเพื่อมองตัวเอง แล้วก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเห็นรูปร่างตัวเอง มันผอมเกินไป ผอมจนเกินคำบรรยาย ข้อมือก็เล็ก มือก็เรียวผอมเหมือนเท้าไก่ ไม่มีเนื้อเลย กระดูกปูดยื่นออกมา และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เพราะความผอมเกินไปทำให้เส้นเลือดบนผิวหนังปูดจนทั่ว ดูน่ากลัวเป็นพิเศษ แตกต่างจากรูปร่างเดิมของเธอมาก ถังถังมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ร่างกายของเธอ ตอนนี้เธออยู่ในร่างของคนอื่นแล้ว ความคิดนี้ทำให้ถังถังตกใจกลัว ความจริงที่ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ไม่สามารถหักล้างกันได้อยู่ตรงหน้าเธอ เธอกำลังยืมศพเปลี่ยนวิญญาณ ตามที่บรรยายไว้ในหนังสืออ่านเล่นปรมโลกพวกนั้น ถังถังหยิกตัวเอง 2-3 รอบ ก็ยังคงเจ็บปวด เธอยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เธอต้องยอมรับว่า เธอฟื้นคืนชีพได้โดยการยืมศพของคนอื่น เมื่อก่อนเธอไม่มีอะไรจะทำ งานอดิเรกส่วนใหญ่ก็คือการอ่านหนังสือ โดยเฉพาะหนังสืออ่านเล่นเกี่ยวกับเรื่องผีปีศาจ มีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการยืมศพเพื่อเปลี่ยนวิญญาณ ตัวเอกของเรื่องนี้โดนคนชั่วทำร้ายจนตาย หลังจากตายก็เปลี่ยนวิญญาณตัวเองกับอีกคนมาเกิดใหม่ จากนั้นก็ไปหาศัตรูเก่าเพื่อแก้แค้น เธออ่านชอบเรื่องนั้นมาก ยังเคยเพ้อฝันว่าวันหนึ่งเธอจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในร่างอีกคนเช่นเดียวกับตัวละครในเรื่องนั้น แต่ทุกครั้งแม่นมจะเทน้ำเย็นใส่เธอ และบอกว่าเรื่องเล่าพวกนั้นเป็นเรื่องโกหก เป็นเรื่องไม่จริง เธอจะงมงายเมื่ออ่านหนังสือแบบนี้มากเกินไป แล้วก็ยึดหนังสือของเธอไป ห้ามเธออ่านหนังสือพวกนี้อีก ไม่คิดมาก่อนเลยว่า วันหนึ่งเธอจะกลายเป็นคนอีกคนจริงๆ ถังถังไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นอีกคนจริงๆ แต่ทุกสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยพบเห็นมาก่อน เธอไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน เป็นวันเวลาใด หรืออาจจะเป็นราชวังที่เธอไม่เคยได้ยินมาก็ได้ ตอนนี้เธอเป็นใครกัน ต้องทำตัวยังไง ระหว่างที่คิดว่าจะเอายังไงต่อ ก็มีเสียงดังจากด้านนอกประตู เป็นเสียงของผู้หญิงคนเดิม เธอบ่นพึมพำว่า โชคดีที่โรงเรียนอนุบาลอยู่ใกล้ที่นี่ ไม่อย่างนั้นคงไปรับไม่ทันแน่ๆ เฮ้อ ยุ่งจริงๆวันนี้ ครั้งนี้ถังถังไม่ได้แกล้งหลับอีก เธอลืมตาขึ้นมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นหญิงวัยกลางคน ผิวขาวและดูจะเจ้าเนื้อ ท่าทางดูใจดี แต่เมื่อเธอเห็นถังถังตื่นขึ้นมา สายตาเธอก็ฉายแววไม่เป็นมิตรทันที หรือแม้กระทั่งน้ำเสียงก็เช่นกัน เฮ้อ ในที่สุดก็ตื่นสักทีนะคะคุณนาย ถังถังเม้มริมฝีปากแน่น เธอเลือกที่จะเงียบไว้ก่อน เพราะกลัวว่าจะพูดหรือทำอะไรผิดพลาดไป เมื่อเห็นถังถังไม่พูดอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจ หันไปเก็บข้าวของบนโต๊ะที่อยู่ข้างเตียงให้เป็นระเบียบ และพูดว่า คุณนาย คุณฟื้นแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลกันเถอะ ขาของคุณแค่เดินไม่ได้ชั่วคราวเท่านั้น กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านเถอะค่ะ ฉันไม่มีเวลามาดูแลคุณหรอก สามีคุณให้ฉันดูแลเสี่ยวโจ คุณนาย เธอเรียกใครคุณผู้หญิง ใครคือสามีคุณ ฉันเป็นภรรยาใคร แล้วฉันเป็นใคร ถังถังได้แต่นึกสับสนในใจ เมื่อเห็นถังถังนิ่งเงียบ ไม่มีท่าทีอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็ขมวดคิ้ว และพูดอย่างหมดความอดทนว่า คุณนาย คุณไม่เห็นด้วยหรือ คุณผู้ชายให้ฉันมาดูแลเสี่ยวโจ ฉันมีหน้าที่ดูแลเสี่ยวโจ ถ้าฉันมาดูแลคุณที่นี่ ก็ไม่มีใครดูแลเสี่ยวโจ สามีของคุณจะไม่พอใจเอานะคะ คุณกลับไปพักฟื้นที่บ้านเถอะค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณกลับบ้านได้ คุณผู้ชาย คุณนาย เสี่ยวโจ คนเหล่านี้คือใคร ถังถังมีคำถามมากมายในหัวของเธอ แต่เธอไม่กล้าที่จะผลีผลามออกไป เธอจึงทำได้เพียงเฝ้าดูต่อไป ดูว่าจะทำอย่างไร ถังถังจึงพยักหน้าไปทางผู้หญิงคนนั้น ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะแปลกใจ ที่อยู่ๆคุณนายก็ยอมง่ายๆแบบนี้ เธอคิดไว้ว่า ถ้าคุณนายไม่ยอม เธอก็คงทำอะไรไม่ได้ เพราะยังไงคุณผู้ชายก็เข้าข้างคุณนายอยู่ดี แต่ท่าทีตอนนี้ของคุณนาย ดูไม่เหมือนคุณนายเลย ถังถังรู้สึกไม่สบายใจกับสายตาของผู้หญิงคนนั้น เธอหันหน้าหนีมองไปทางอื่น มือของเธอเริ่มมีเหงื่อออก เธอกลัวว่าจะทำอะไรพลาดไป เธอรู้ดีว่าถ้าบอกคนอื่นไปว่า เธอยืมศพเปลี่ยนวิญญาณมา มีหวังถูกจับเผาตายทั้งเป็น กลายเป็นปีศาจร้ายแน่ๆ ผู้หญิงคนนั้นมองดูถังถังสักพัก เมื่อเห็นว่าถังถังยังไม่มีท่าทีอะไร เธอก็เก็บข้าวของของเธอไปเรื่อยๆ มีของไม่มาก สักครู่เธอก็เก็บของเสร็จ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยื่นไม้เท้าที่ซื้อมาให้ แล้วเดินออกนอกประตูพร้อมกับสิ่งของของเธอ กลับบ้านกันเถอะ ถังถังหยิบไม้เท้าขึ้นมา เธอยกผ้านวม ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากเตียง เมื่อเห็นว่าขาซ้ายถูกปิดด้วยปูนปลาสเตอร์สีขาว ซึ่งหนามาก คงจะเป็นขาข้างนี้ที่ได้รับบาดเจ็บ ถังถังใช้ไม้เท้าค้ำและลุกออกจากเตียง เธอจึงรีบเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปอย่างเงียบๆ ในขณะเดียวกัน เธอมองทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเธอ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดสำหรับเธอมาก โดยเฉพาะในกล่องเหล็กที่เธอเข้าไปนั่ง มันวิ่งได้ และวิ่งได้เร็วกว่ารถม้ามาก เธอไม่เคยรู้ว่ามีของแบบนี้อยู่ ถ้าเธอไม่กลัวว่าจะมีคนอื่นสงสัย เธอคงเอ่ยปากถามไปแล้วว่านี่คืออะไร ในที่สุดกล่องเหล็กก็หยุดลง ถังถังต้องแอบลูบหน้าอกตัวเอง เมื่อเธอเห็นบ้านที่สูงมาก เธอต้องแหงนคอ เธอได้แต่แกล้งทำเป็นเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปอย่างใจเย็น เท่าที่เธอจะทำได้ เธอเปิดประตูเดินเข้าไป โดยไม่สนใจถังถังที่อยู่ข้างหลัง เธอวางของบนโต๊ะ แล้วก็พูดว่า เสี่ยวโจ หนูหิวหรือเปล่า คุณยายลี่มาแล้ว เดี๋ยวจะทำอาหารให้เดี๋ยวนี้ คุณยายลี่ฮะ ผมยังไม่หิว เสียงเล็กๆตอบกลับมา ถังถังเพิ่งเคยเห็นเด็กน้อยนอนเล่นก้นโด่งอยู่บนพรมในห้อง ดวงตาของเธอเป็นประกาย เธอไม่เคยเห็นเด็กอะไรน่ารักอย่างนี้มาก่อน น่าจะอายุเพียง3 หรือ 4 ขวบ อ้วนท้วนผิวขาว ตากลมโต น่ารักน่าชังเหลือเกิน เธอถูกดึงดูดไปในทันที ไม่อาจละสายตาจากเด็กน้อยได้ แต่น่าเสียดายที่เด็กน้อยดูเหมือนจะไม่ชอบเธอเลย เมื่อเขาเห็นเธอก็ส่งเสียงเฮ้อแล้วก็หันหน้าหนีไป ราวกับว่าเด็กน้อยไม่ต้องการเธอ ถังถังรู้สึกทำตัวไม่ถูก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนในครอบครัวนี้ ถึงไม่ค่อยชอบเธอนัก เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของร่างนี้จะเป็นคนที่แย่มาก เมื่อเห็นถังถังยืนนิ่งอยู่ที่ประตูไม่ขยับเขยื้อน ป้าลี่ก็หันไปมองเธอ แต่ก็ไม่อยากใส่ใจอะไรมาก ต้องพูดอย่างอดทน คุณนาย คุณรีบเข้าห้องไปพักผ่อนเถอะ อย่าขยับอีก ไม่อย่างนั้นถ้ามีอะไรผิดปกติกับขาคุณ จะไม่มีใครรับผิดชอบนะ ถังถังจะรู้ได้ว่าอย่างไร ห้องไหนคือห้องของเธอ ดูจากบ้านหลังนี้แล้ว เหมือนจะมี4ห้อง แล้วห้องไหนล่ะ เป็นของเธอ หลังจากคิดอยู่ในใจครู่หนึ่ง ถังถังก็พูดว่า ฉันปวดขา เดินต่อไม่ไหว ช่วยมาพยุงฉันไปที่ห้องได้ไหม ป้าลี่หยุดไปครู่หนึ่งด้วยความหงุดหงิด แต่ก็ต้องอดทน เดินพยุงเธอเข้าห้อง วันนี้ป้าลี่สะสมความไม่พอใจไว้เต็มท้อง ปากก็เลยอดไม่ได้ที่จะบ่นออกไป คุณนาย ถึงแม้ฉันจะเป็นคนนอกที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดอะไร แต่ยังไงฉันก็ดูแลเสี่ยวโจมานาน เสี่ยวโจเรียกฉันว่าคุณยายลี่ ฉันอยากจะพูดสักสองสามคำ อย่างน้อยคุณก็เป็นเมียคุณผู้ชาย เป็นแม่ของเสี่ยวโจ ต่อให้คุณไม่ชอบพวกเขา คุณก็ควรมีท่าทางของภรรยากับแม่อยู่บ้าง ไม่ต้องดีต่อพวกเขาหรอก ขอแค่อย่าสร้างปัญหาให้พวกเขาก็พอ ขอแค่นี้ไม่มากเกินไปใช่ไหม คุณผู้ชายเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียว เป็นทหารก็ลำบากมาก อย่างน้อยคุณก็ควรเกรงใจกันบ้าง ถังถังไม่ตอบบทสนทนา เธอกำลังตกใจกับคำพูดของป้าลี่ เธอแต่งงานแล้วหรือ และยังเป็นแม่ เป็นแม่ของเด็กน้อยคนนั้น เมื่อเห็นถังถังยังนิ่งเงียบ ป้าลี่ก็โมโหรู้สึกว่าคนคนนี้แก้ไขอะไรไม่ได้ เธอไม่อยากสนใจถังถังอีกต่อไป ฉันไปทำอาหารแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงถังถังคนเดียวภายในห้อง เธอกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างดูแปลกตาสำหรับเธอมาก และเธอก็มองเห็นห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่ง ในนั้นมีกระจกบานใหญ่ติดอยู่ที่ผนัง เธอใช้ไม้เท้าเดินไปที่หน้ากระจก ฮะ ถังถังตกใจเมื่อเห็นตัวเองในกระจก ผู้หญิงในกระจกมีผมกรอบเหลือง ดวงตาคล้ำ ฝีปากแตก และใบหน้าของเธอซีดและหยาบกร้าน ดวงตาและแก้มจมลึกลงไป ใบหน้าทั้งหน้าหาเนื้อไม่เจอเลย เหมือนมีแค่ชั้นหนังหุ้มกระดูกเท่านั้น มองเห็นเป็นหัวกะโหลกได้เลย แถมกะโหลกใบนี้ยังมีบาดแผลสีแดงสีม่วงช้ำบนใบหน้า ไม่รู้ว่าจะพูดน่าเกลียดได้ขนาดไหนแล้ว มันน่าเกลียดจริงๆ จะน่าเกลียดขนาดนี้ได้ยังไง ผู้หญิงที่ขี้เหร่เช่นนี้ยังแต่งงานได้อีกหรือ แถมยังมีเด็กน้อยที่น่ารักขนาดนั้นเป็นลูกอีก เด็กน้อยเป็นลูกของร่างกายนี้จริงๆหรอ ทำไมมันดูแตกต่างกันมากขนาดนี้ หรือว่าพ่อของเด็กน้อยจะดูดีเป็นพิเศษ แต่ถ้าดูดีเป็นพิเศษ ทำไมยังแต่งงานกับผู้หญิงขี้เหร่แบบนี้ได้ ถังถังไม่เข้าใจ เธอมองไปที่กระจกอีกครั้ง น่าเกลียดมาก จนเธอทนมองไม่ได้ หันหน้าหนีในทันที ไม่กล้ามองอีก เธอเดินกลับไปที่เตียงนอน แล้วเริ่มคิดช้าๆ ว่าตัวเองควรทำอย่างไรต่อไป เธอไม่ได้อาลัยอาวรณ์โลกเดิมเลย ที่นั่นไม่มีใครสนใจห่วงใยเธอ เธอไม่อยากกลับไปอีก เดิมเธอคิดว่าเธอจะได้กลับไปพบท่านแม่ของเธอที่อยู่ใต้ดิน เธอคิดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นอีกคนโดยบังเอิญ ในเมื่อยังไม่ตาย เธอก็จะไม่ตายอีกแล้ว สวรรค์อยากให้โอกาสเธอมีชีวิตอยู่อีกครั้ง เช่นนั้น เธอก็จะมีชีวิตอีกครั้งแล้วกัน เธอจะทนุถนอมชีวิตใหม่นี้ให้ดี แต่มีปัญหาข้อหนึ่งในตอนนี้ก็คือ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับร่างกายนี้เลย สิ่งที่เธอรู้ตอนนี้ก็คือ เธอมีสามีและลูกแล้ว และไม่ได้เป็นสาวโสด และดูเหมือนสถานะร่างกายตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก ทุกคนในครอบครัวไม่ชอบเธอ รวมถึงลูกแท้ๆ ก็ไม่ชอบแม่ตัวเองอย่างเช่นกัน เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี